ด้านของฐานรองแม่ทัพภาคที่4ค่ะก็มีการลงพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะในการเร่งตรวจสอบเหตุลอบวางระเบิดบริเวณของแฟลตตำรวจสภ.เมืองนราธิวาสค่ะ พลตรีปราโมทพรหมอินทร์ค่ะรองแม่ทัพภาคที่4รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าค่ะเดินทางไปพร้อมด้วยคณะค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบเกิดเหตุนะคะที่ว่าคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณของแฟลตตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสเรกวันที่ 22 ที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต1รายค่ะคือร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์พันธนิยะรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะอัปเดตกันที่ 45 รายสาหัส2รายบางรายก็ได้กลับมาพักฟื้นกันที่บ้านแล้วนะคะลักษณะการก่อเหตุค่ะย้ำกันให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันสักนิดว่าคนร้ายเนี่ยมีการแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบขับรถยนต์นะคะที่ประกอบระเบิดแสวงเครื่องบรรจุลงในถังแก๊สถุงตอมขนาด15โลค่ะรวมน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ80 ถึง 100 โลบรรจุลงในรถยนต์คันก่อเหตุนะคะหรือว่าคาร์บอมนี่แหละขับเข้าไปแล้วก็พร้อมกับจุดชนวนตั้งเวลา5นาทีและก็ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่มีการเร่งสืบสาว5เบาะแสจากรถยนต์ที่คนร้ายชายก่อเหตุคันดังกล่าวนะคะอยู่ในระหว่างของการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขยายผลเชื่อมโยงถึงตัวคนร้ายต่อไปค่ะ
ก็น่าจะห้ามไม่ยากเพราะว่าเป็นรถที่ซื้อมาอย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ
โดยพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 4กล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่เก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดและหน่วยพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นทราบว่ารถยนต์ดังกล่าวที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นรถยนต์ที่ไม่มีการแจ้งให้หรือว่าถูกจารกรรมปล้นมาแต่อย่างใด ทำให้ลอดสายตาของการเฝ้าระวังของเจ้าหน้าที่ไปได้เป็นช่องว่างให้คนร้ายได้ใช้ก่อเหตุล่าสุดนั้นทราบเบาะแสผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าวแล้วอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องกับคนร้ายอย่างไรก็ตามครับสำหรับปัจจัยในการก่อเหตุไม่น่าจะเกิดมาจากผลของการบังคับใช้กฎหมายเพราะว่าพฤติกรรมของคนร้ายมีการตั้งใจเตรียมการมาอย่างดีและจุดที่คนร้ายเหลือก่อเหตุเป็นจุดที่มุ่งหวังที่จะทำลายชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์และที่สำคัญจุดเกิดเหตุอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนาราสิกขาลัยซึ่งมีเด็กนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากสร้างความตื่นตระหนกและได้รับผลกระทบต่อจิตใจรวมไปถึงเศรษฐกิจและสังคมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางตำรวจทางการนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดถุมนะคะทางประเด็นของการเมืองอุดมการณ์ของกระบวนการของกลุ่มขบวนการหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของภัยแทรกซ้อนต่างๆค่ะทั้งหมดนี้ค่ะล้วนเป็นปัจจัยที่ใช้ในการก่อเหตุทั้งสิ้นค่ะท่านรองแม่ทัพภาคที่4ค่ะยังเร่งเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยพลโทซ่านติสกุลตนาค่ะแม่ทัพภาคที่4 มีการสั่งการค่ะและการเน้นย้ำ3เรื่องด้วยกันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสำรวจประเมินความเสียหายทางชีวิตและก็ทรัพย์สินเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและก็เร่งจัดชุดเฉพาะกิจในพื้นที่เข้ามาควบคุมที่เกิดเหตุและยกระดับรักษาความปลอดภัยเต็ม 100% ค่ะพร้อมทั้งเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่พันปลื้อค่ะยังต้องฝากไปยังพี่น้องประชาชนค่ะอยากให้จำภาพเหตุการณ์ต่างๆที่คนร้ายก่อเหตุว่าทุกครั้งเนี่ยจะมีการก่อเหตุที่รุนแรงมักสร้างความเดือดร้อนทางชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมาโดยตลอดที่นี่ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอยากให้ประชาชนเข้าใจในเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็นและก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันแจ้งเบาะแสคนร้ายได้ทางสายด่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าหมายเลขนี้นะคะอยากจะให้บันทึกลงในโทรศัพท์ค่ะ1341นะคะหรือว่าอีโทรศัพท์สายตรงไปยังแม่ทัพภาคที่ 4ก็ได้ค่ะฐานให้เบอร์ไว้แล้วนะคะ061 173 2999ค่ะ061 173 2999 2เบอร์นี้โทรได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ครับ